บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามช่วงอายุนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อย่าว่าค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเลยครับ ผมเองลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุนะครับ คำว่าเบี้ยยังชีพมันไม่พอเลี้ยงชีพหรอกครับท่านประธาน ลำพังเงินเบี้ยยังชีพที่ได้รับนะครับผู้สูงอายุส่วนมากก็จะเอาไปให้ลูกให้หลาน ที่เงินเดือนไม่พอที่จะใช้นะครับในแต่ละเดือน มันไม่พอเลี้ยงชีพเลี้ยงชีพหรอกครับท่านประธานครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขั้นต่ำในประเทศครับควรอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน เพื่อให้ครอบคลุมระดับเส้นค่าความยากจนของผู้สูงวัยในประเทศครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำหรือคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมครับ และอีกเช่นเคยครับ มีเพียงเพียงท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาครับ ที่ท่านเห็นถึงความสำคัญของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านเองได้มีการเสนอนะครับเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้า
แต่ถ้าหากว่าปรับเป็น งบประมาณคือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับการที่จะขอจ่ายเงินงบประมาณ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุถ้วนหน้า
งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับได้เสนอคำของงบประมาณเพื่อเบี้ยเด็กแรกเกิดแบบทั่วหน้าจำนวนกว่า สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ทุกท่านฟังดูแล้วอาจจะมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับงบประมาณทั้งหมด เป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ได้รับการจัดสรรแบบไม่ครบถ้วนครับ ทำให้มีเด็กอีก หกแสน กว่าชีวิตครับที่ยังตกหล่นจากระบบสวัสดิการ แต่น่าเสียดายนะครับที่มีเพียงท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.ท่านวราวุฒิศิลปอาชาที่ท่านเห็นความคุ้มค่าของการลงทุนนี้ ประเด็นที่สองครับท่านประธาน เรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบระบบขั้นบันได ที่ไม่พอจะไต่ครับ แม้จะมีการจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามช่วงอายุนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อย่าว่าค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเลยครับ ผมเองลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุนะครับ คำว่าเบี้ยยังชีพมันไม่พอเลี้ยงชีพหรอกครับท่านประธาน ลำพังเงินเบี้ยยังชีพที่ได้รับนะครับผู้สูงอายุส่วนมากก็จะเอาไปให้ลูกให้หลาน ที่เงินเดือนไม่พอที่จะใช้นะครับในแต่ละเดือน มันไม่พอเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีพหรอกครับท่านประธานครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขั้นต่ำในประเทศครับ ควรอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน เพื่อให้ครอบคลุมระดับเส้นค่าความยากจนของผู้สูงวัยในประเทศครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำหรือคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมครับ และอีกเช่นเคยครับ มีเพียงเพียงท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาครับ ที่ท่านเห็นถึงความสำคัญของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านเองได้มีการเสนอนะครับเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้า แต่ด้วยข้อจำกัดงบประมาณของเราทำให้นโยบายนี้ยังไม่ได้การตอบรับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ ถึงแม้เบี้ยยังชีพไม่เพิ่มไม่เป็นไรครับ ยังโชคดีนะครับที่รัฐบาลยังเห็นความสำคัญนะครับ โครงการเรือธงของกระทรวงพม.นั่นคือโครงการนักบริบาลผู้สูงอายุครับ ยังได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านประธานครับ ยังมีผู้สูงอายุอีกจำนวนมากครับ ที่ไม่มีบุตรหลานดูแล เพราะวันนี้ครับ คนหนุ่มสาวจำนวนมากครับ ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ผู้สูงอายุต้องอยู่ตามลำพัง หรืออยู่กับผู้สูงอายุด้วยกันครับ โดยไม่มีเวลาหรือความรู้ในการดูแลสุขภาพใจ สุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือทำกิจวัตรประจำวัน ดังนั้นครับ โครงการนักบริบาลผู้สูงอายุของกรมกิจการผู้สูงอายุ จึงเป็นหนึ่งโครงการที่มาตอบโจทย์ในปัญหานี้โดยตรง โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มบุคลากรที่สามารถดูแลผู้สูงอายุแบบถึงบ้าน ลดภาระของโรงพยาบาลและหน่วยบริการสุขภาพ และสร้างงานให้กับท้องถิ่นท้องที่กับกลุ่มวัยกลางคนที่มีเวลาและพร้อมทำงานให้กับเรียกว่าการดูแลผู้สูงวัย ตัวเลขในคำของงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ของกรมกิจการผู้สูงอายุ แปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท เป้าหมายเพื่อผลิตนักบริบาลผู้สูงอายุกว่า ห้าพัน ชีวิต เพื่อดูแลพี่น้องผู้สูงอายุกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนครับ แต่ได้รับการจัดสรรเพียง หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท ทำให้สามารถอบรมนักบริบาลผู้สูงอายุได้เพียง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ดูแลผู้สูงอายุได้เพียง สองหมื่นหกพัน กว่าคน แล้วผู้สูงอายุกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต้องรอใครดูแลครับ ท่านประธาน
แต่ถ้าหากว่าปรับเป็นงบประมาณคือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับการที่จะขอจ่ายเงินงบประมาณ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุทั่วหน้ากระทรวงพม.เราเชื่อในการสร้างศักยภาพและทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็พึ่งพาการใช้งบประมาณของภาครัฐน้อยลงเพราะมิฉะนั้นแล้วเงินงบประมาณ สองแสนล้าน สามแสนล้านหรือ สี่แสนล้านก็จะไม่พอครับท่านประธานครับแต่ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่มีความเป็นห่วงนะครับใน เงินที่จะดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้กระทรวงพม.เราพยายามเต็มที่ครับในการที่จะนำเงินตัวนี้และมอบให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับ